ดีค่ะพี่น้องช่องเจ๊เดือน แยกข้าวหลาม Official ค่ะ มากินหมูกระทะนำกันจ้ะพี่น้อง น้องนับอร่อยไหม อร่อยไหม หมูกระทะ
คนเหมือนแม่เลย
เป็นยัง
แม่กับคุณอ่ะ
โอ้ยปลาหมึกเหี่ยวหมดแล้วเนี่ย
แม่กับคุณแม่
มันสุดยอดเลยเนี่ยเอา
น้ำจิ้มแซ่บๆจ้ะพี่น้อง
นี่มันทั้งสุด
โอ้กินเถอะขบวนนี้ เอาปลาโต้ยน้ำไหม
กินดิบจะบ้าไปสั่น
ฮะ
หาได้กินไร
บอคีบใจไหมเนาะ
ไอ้กินใจไหม อย่าหากินอย่างเดียว
ชีพเวลาชีพไปทางไหน งานถึงลาเลย
ย่านคือ
โอ้ทีนี้
ทางพ่นเป็น ลาบเนี่ยจ้ะพี่น้อง เนื้อลาบ
ปรุงให้ที่รสแบบ
ทางโน้นเป็นลาบเนื้อ
ไปไงลูกแม่
อ้าวต้องเข้าวันไหนทางนั้นน่ะ
ไม่เอาค่ะไม่เอา
ขอบคุณเนี่ย
โอ้ปิดพัดลมทำไมช่างใหญ่เปิดเนี่ย
อีกตัวนึงคือ
อันนี้สุกแล้วตีไหนเนี่ย
บอ
เห็นได้กินอัน
นี่นั่นนั่นนั่น อันนี้สุก
กินแมงกะพรุนดิบเด็ดดิ
เป็นฟ้าบ้านไปเลยนะ
ใจถึง
แม่เอาวุ้นเส้นปะ แม่บอกว่า แม่บอกว่า
เอาซี่ไปกินนะ
เอาแม่
โอ้ผักยาวเกิน
ได้รับครับบ่
กินคนละอย่างจ้ะพี่น้องทางนั้นเป็นลาบเนื้อ ลาบเนื้อกับต้มเนื้อ ฝั่งนี้กินหมูกระทะ
ไม่ละเอียดเลยบ่เป็นมันนะ
เออ
กินย่างบ่กินย่างบ่กิน
ข้าง
จ้องไว้แล้ว นับจ้องไว้แล้ว
ข้างจีน่ะ
จ้องเลย
จ้องดูแล้ว
ก็
พัดลมแหมคือว่าถืออ่ะ
อะไร นี่ผักหน้าเขา
เอาเพิ่นเลี้ยงปลาในหันว่ามันอ่างเอียง
น้ำปลาดุกแล้วนะ
นึกว่าอ่างอะไร
เขาเมียเลยเนาะ
โอ้ย
เอาบ่
กับว่านั่นจังใดก้นมาหนึ่ง ลดลงไปพุ่น
เออ
มันอ่อนไหมหวดอ่อนไหม
ไม่เห็นบ่ลามือ
กินทั้งไส้นั่นนะ
นี่ปลาหมึก อืม มา
ฮะไป
ว่ามา
น้ำจิ้มเผ็ดมากติแม่
เอาสุกอ่ะ เนี่ยเอา
มามามา
มามามา
ต้อง น้ำจิ้ม
แมงกะพรุนอร่อยไหมน้องนับ
จิ้มมะนาว
ว่ากินละ
ฮะ
ไม่น่ากินเลย
จืด
จืด
คือต้องให้เกียร์ย้ำเลย
จิ้มน้ำจิ้มตัว
ต้องย้ำครบโอ้เป้าแล้ว
ผมลองทำนี่แหละย้ำอ่ะ
ย้ำเลย
ไม่ค่อยใส่
ใช่
น้ำนะสดเลย
ถือเครื่องไป
ปลาหมึกหดเบิดด้วย
อันนี้ก็สุก
พากันเข้ากินอ่ะ อิ่มไปหมดดิ
อืม ข้าว
มันเข้ากันไปอิ่มไปเลิก
จ้ะ
กินหมูกระทะใครจะมากินข้าวด้วยดิ
กินน้อยๆ
ใช่
แต่นั่น
โอ้
เอาขวดน้ำมาเนี่ยล่ะ น้องนับเอาขวดน้ำมาหน่อย
น้ำเย็นเหรอ
บ่เย็นดอกบ่เอาเย็นดอก เผ็ด
เออน้ำแข็งอยู่ในน่ะแป๊บซี่
โอ้โห
ย้ายนั่นเพชร เตรียมแก้วไหม กาชิมดีป่ะ โอ้เฮ็ดเป็นแซ่บแท้ป่ะ
ย้ำเดี๋ยวว่า
บ่เขาเฮ็ดขายทง ทง ทั่วเลย มันเอ็นแก้วมันอย่างนั้นเลย
มันบ่ทันสุกละ
เอ็นเกี้ยวกับเอ็นนี่แหละมัน
เนี่ย
แม่น
มันยังไม่สุก
โอ้ขายเฮ็ดทงนะครับ ใส่น้ำในบางแห่งนะ นี่เราจะไปส่ง สั่ง
น้ำจิ้มเผ็ดเนาะนายเนาะ
ไปก่อน บ่ดิ
โอเค
กิน
ไปดิ
บ่มันคนละกู มันอยู่ช่องเลย งั้นมันก็ถึงนี่ก็กูนั่น
หาหนึ่ง มาไหม
เคสละ
ใส่น้ำจิ้มได้อยู่ติละ
ลวก
แซ่บ
เอ็นแก้ว
รู้ไหมว่าปากไม่กินปะ
ทั้งกินทั้งร้องไห้
น้ำเดินด้วย อืม แบบนี้
ใช่ปะ
อืม เออ นี่ก้อยแบบอยู่ร้าน เป็นๆไว้
นี่ครับเซียนไก่กำลังกินหมูกระทะอยู่นะ
เออ สนใจเลย
เสี้ยนไก่กินหมูกระทะ
ว้าวอร่อยจั่วเลยนะ ว้าวอีกเครื่องนึงนะ
อร่อยจั๊วะ
ว้าว
เอาไม่ว่าง พูดอยู่
น้ำจิ้มด้วย
เฮ้ย กินต้องโดนเขาทามาอยู่ ง่ายนะ
บัว มันเผ็ด
แต่ว่าเอานั่นแล้ว นี่มันใจที่
มันจืดอีหลีแหละ
แมงกะพรุนอ่ะ
เขาบ่มาอยู่
เผ็ด เผ็ดมาก
แซ่บคนละอย่างเนาะ
คนหนึ่งมักลาบเนื้อติ
อืม
คนกินหมูกระทะก็กิน กินไป
แซ่บคนละอย่าง
เกือบแม่นเอาปลาเผามานำติไหน
พอได้ทำแหละ
กินดิบซะบ่ติ
ลองสุกดู
ว่าบ่กินดิต้ม
เด้อเออแรง
แท็กซี่นะจ๊ะ
เขา
มาแท็กซี่
อ่ะเชื่อดิตรงได้กระทั่ง
คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง ฝากช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลามด้วยค่ะ
ผม
กินหมูกระทะ